คำสอนขององค์พุทธะนั่นก็คือสรุปลงที่ความไม่ยึดติดทุกอย่าง
ค่ะ
ความยึดติดมันทุกข์มันมาจากความหลงยึดติดมันทุกอย่างทุกเรื่องที่เราเข้าไปยึดมันทุกข์หมด
ค่ะ
พูดง่ายๆสำหรับชาวบ้าน
อืม
ไม่ได้ต้องไปสรรหาถ้อยคำอะไรมันเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับกระบวนการของผู้โปรดเองแล้วหรือผู้ที่ เรียกว่า เขาใส่ใจในเนื้อหาของความไม่ยึดติดความหลุดพ้นอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องฟังอีกแบบ
ค่ะ
แต่พวกยังเลื่อนลอยพวกยังล่องลอยอยู่ก็ต้องฟังอีกแบบ
ค่ะ
แต่ก็เนื้อหาเดียวกัน ทุกอย่างทำบุญทำทานทำแล้วแล้วไปเราต้องแผ่บารมีแผ่บุญกุศลไป มันไม่ใช่มีแค่มนุษย์มันมีอมนุษย์มากมายหลายภพหลายภูมิ เรียกว่าภาคทิพย์จิตวิญญาณทั้งหลายทั้งคนที่ตายลงไปแล้ว แล้วในสิ่งที่เขาเป็นภพเป็นภูมิกันอยู่แล้วมันเยอะแยะหมด เราก็หัดแผ่บารมีให้กับสังสารวัฏให้กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เอา ทางมาใส่ตัวเอง
ค่ะ
พูดอะไรก็พูดให้จิตเขาเปิดตาม
ค่ะ
ทุกอย่างมันสรุปตรงที่ความไม่ยึดติด
ค่ะ
ถ้าจะมาถามว่าสายไหนสายนั้นสายนี้มันเป็นเรื่องของความยึดติดทั้งนั้นแหละจริงๆแล้วมันไม่มีสายหรอก มาหลงสร้างกันขึ้นเองมาหลงยึดติดกันเอง มันไม่มีลัทธิไม่มีนิกายหรอกมาหลงติดกันเอง มาหลงอุปโลกกันเองนิกายนั้นนิกายนี้อะไร ทุกอย่างที่มันมากัน จนกลายเป็นรูปแบบหลากหลายมากมายก็เพราะว่ามันมาจากความหลงยึดติดนั่นเอง
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตรงนิกายไหนทั้งนั้นไม่ใช่ตรงสายไหนทั้งนั้น มันไม่ใช่สิ่งยึดติดตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้ว มันไม่ใช่สิ่งยึดติดก่อนที่จะ เริ่มนะ เป็นอะไรขึ้นมา แต่นั้นหัวใจของสัจธรรมมันก็อยู่ที่ความไม่ยึดติด ไม่ยึดติดก็คือไม่นั่นเองให้เราย้อนกลับมาไม่มันก็ทั้งไม่เองดีๆมันพูดมันก็ ค่อยๆตะล่อมกันมาดีๆ ความไม่ยึดติดก็คือไม่นั่นแหละเราก็ต้อง รู้จักคำว่าไม่ดีๆไม่เนี่ยมันเป็นทั้งหมดของความไม่ยึดติดเราก็ต้องย้อนถอยกลับมาไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ว่าทุกอย่างที่เป็นอยู่มันแค่อาศัยก็พูดถูกแล้ว
ค่ะ
มันชั่วคราว แล้วเราไปหลงยึดติดในสิ่งที่มันชั่วคราวสิ่งมันก็เลยกลายเป็นทุกข์เพราะความหลงยึดติดนั่น ดีใจเสียใจมันก็เป็นอารมณ์ปรุงแต่งชั่วคราว ดังนั้นเราก็ต้อง ถอยกลับมาไม่ดีๆหมดแต่ถลำไปนะอะไร ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆหัดตัด รอบความหลงตัวเอง
ค่ะ
ค่อยๆพูดตะล่อมเข้ามา
ค่ะ ก็เน้นไปอีกคำหนึ่งว่า จริงๆก็คือทุกขังอนิจจังอนัตตาสุขขังมันไม่มีก็เลยพูดเขาพอเราฟังบอกว่า ไม่งั้นถ้าเราสุขเราต้องใช้ทุกสุขขังอ่ะมันไม่มีเขาก็ตื่นขึ้นมาทันทีเลยเออจริงอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นทุกข์ทุกอย่างคือทุกข์
ทุกมากทุกน้อย
ค่ะ
สุขจริงไม่มีหรอกมีแต่ทุกน้อยทุกเบาบางทุกละเอียด ทุกอย่างมันชั่วคราวหมด แม้แต่ทุกเองก็เป็นสิ่งชั่วคราว
ค่ะ
แต่นั้นชีวิตมันจะสรุปได้ก็ต้องสรุปตรง สู่ความไม่ยึดติดเท่านั้นนั่นคำว่าไม่ยึดติดเนี่ยมันเป็นประโยค คำแรกของ ประโยคนี้ก็คือไม่ฟังไว้ดีๆคนไม่เนี่ยมันทั้งหมดของความไม่ยึดติด
ค่ะ
นั้นต้องย้อนกลับมาไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆหน่อย
ค่ะ
แล้วมันจะไม่ยึดไปเองก็ต้องบอกเขาดิบอกเขามันจบ
ค่ะ
ล้างมัน จบทุกสเต็ป
ค่ะ
ฉะนั้นที่คนไปหายึดกันสายนั้นสายนี้นิกายนั้นนิกายนี้มันเป็นความหลงของทุกคนเอง หลงอุปโลกแล้วก็เอาอุปโลกมาหลง หลงสมมุติแล้วก็เอาสมมุติมาหลงมันเป็นวังวนแห่งความหลง
ค่ะ
จริงๆแล้วท่านองค์พุทธสอนไม่มีอะไรมาก ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติด ความยึดติดมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวงของสรรพสัตว์
ค่ะ
สั้นๆนั้นอะไรก็ตามที่คุณเข้าไปยึดนะมันทุกข์หมด
ค่ะ
ยึด เพราะอะไรก็ตามที่มันทุกข์ยุมันก็ทุกข์เพราะตัวยึดของเราเอง ทุกเรื่องแม้แต่ในเรื่องของตัวเอง ในกายในใจของตัวเอง เราพูดตะล่อมเข้ามา
ค่ะ
อย่างนี้ อะไรนี้ ท่านไม่ได้สอนให้ยึดอะไรท่านไม่ได้สอนให้ยึดแม้กระทั่งพระองค์ท่านเอง
ค่ะ
เราจะไปยึดอะไร แล้วเรื่องศาสนาก็เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของโมหะหมู่เรื่องของอุปทานหมู่ที่เอามายึดกันเอง จริงๆเราก็แค่เคารพกันก็พอนับถือกันเคารพกันก็พอละ
ค่ะ
คนทุกหมู่ทุกเหล่า ไม่ต้องไปแบ่งศาสนานั้นศาสนานี้เอาแค่ความเคารพนับถือกันก็พอแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าไปยึดถือแล้วมันจะทะเลาะกัน มันจะเป็นความทุกข์เรื่องความยึดถือในศาสนา แล้วเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องความแตกต่างมันก็มาจากความยึดถือ
ค่ะ
เคารพนับถือนี่มันเข้ากันได้หมดทุกหมู่ทุกเหล่าอยู่กันได้หมดเพราะโดยความ เคารพโดยความนับถือเอาแค่นั้นพอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติด แต่เข้าไปยึดติดแล้วแม้แต่เรื่องศาสนาก็เป็นทุกข์
ค่ะ
ต้องพูดดีๆพูดให้มันสรุปให้มันเปิด อย่างนี้เลย
ค่ะ
เปิดได้หมด สังสารวัฏนี่ มันอยู่ที่เจอใครแล้วจะพูดยังไง
ค่ะ
เจอ ใครแล้วจะพูดยังไง
ใช่ค่ะบางทีมันไม่ได้ตั้งตัวค่ะ มันเข้ามาโดยที่ไม่
ก็จะไปตั้งถ้าตั้งยิ่งเก้งกัง
ค่ะ
ตั้ง เรามาจากความไม่ยึดติดเรามาจากไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเรามาจากไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองดังนั้นมันเปิดอยู่แล้วมันเปิดพร้อมที่จะล้างสรรพสัตว์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจดังนั้นคำพูดคำจาจะถูกโผล่ขึ้นเฉพาะหน้าเอง
ค่ะ
จะจำไว้ ไม่ได้พูดเพื่อให้ใครเข้าใจ
ค่ะ
พูดล้างความยึดติดของคน ดังนั้นก็ ไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะ
และในหมู่เหล่าที่เขาปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอยู่แล้วก็ต้องพูดอีกแบบ
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบเพื่อนๆอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
ก็อย่างที่หลวงพ่อให้
ค่ะ
เราผู้ปฏิบัติทั้งหลายภาคทิพย์ทั้งหลายว่าไป
อืม ค่ะ
มันต้องใช้ บัญญัติอีกแบบนึง
ค่ะ
แต่กึ่งมนุษย์กึ่งหยาบกึ่งทิพย์บ้างแล้ว ส่วนมากก็จะหยาบซะมากกว่ามันก็ต้อง มันหยาบเพราะทิฏฐิยึด
อืม
ทิฏฐิความคิดความเห็นเราก็ต้องค่อยๆพูดล้างทิฏฐิไป ทิฏฐิมันหลากหลายแง่มุมที่เขายึดอยู่เราก็ค่อยพูดล้างทิฏฐิในแง่มุมต่างๆให้เขาคลายออกคลายออกคลายออก
ค่ะ
นี่คือการล้างแต่ละหมู่แต่ละเหล่า
ค่ะ
นั้นมันไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากและโปรดได้หมดทุกหมู่ทุกเหล่าจะลึกจะตื้นจะหนาจะบางจะปานกลางขนาดไหนก็ล้างได้หมด
ค่ะ
จะไม่ต้องตั้งท่า
ค่ะ
ถูกแล้วเพราะมันมาจากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้ง
ค่ะ
มาจากสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับต้องไม่ต้อง แต่นั้นมันจะไม่มีสภาพที่เก้งกัง สมุทัยมาเฉพาะหน้าเหตุมาอย่างไรก็ล้างไปตามที่นี้ แต่ระวังตัวเกรงใจ
ค่ะ
ระวังตัวกลัวระวังตัวระแวง
อืมค่ะ
มันจะทำให้ไม่ฉะฉาน
อืม
ระวังตัวกลัวระวังตัวระแวงระวังตัวเกรงใจมันจะทำให้ไม่ฉะฉาน
ค่ะ
ไม่สมุจเฉทระวัง เวลาพูดเวลากล่าว สัจธรรมล้าง